ที่ค่ายมวยนะ ดับเบิลยู เอ็ม ซี ละไมมวยไทยนะฮะได้สร้างมวยระดับแชมป์ไว้แล้วนะสองท่านนะครับท่านแรกก็อย่างที่เรารู้กันดีนะก็คือโจนาธานเดอะเจเนอเรลแฮกเกอร์ตี้นะครับที่ได้แชมป์โลกทั้งมวยไทยแล้วก็ได้แชมป์โลกของคิกบ็อกซิ่งนะซึ่งทั้งสองเข็มขัดเนี่ยโจนาธานเนี่ยมาฝึกที่ ดับเบิลยู เอ็ม ซี ละไมมวยไทยเช่นเดียวกันและทางด้านของแน่นอนครับเฮอร์เดรมนี่เป็นนักมวยนะเรียกได้ว่าอยู่ที่ค่าย ดับเบิลยู เอ็ม ซี ละไมมวยไทยมานมนานเช่นเดียวกันนะครับก็สร้างชื่อเช่นเดียวกันเรียกได้ว่าหลังจากนี้นี่เกาะสมุยแล้วก็ค่ายมวย ดับเบิลยู เอ็ม ซี ละไมมวยไทยนี่และครูแจ็คนะฮะไม่เหมือนเดิมอย่างแน่นอนครับ
ใช่ค่ะ ครูแจ็คและทีมงานเทรนเนอร์ทั้งหมดของค่าย ดับเบิลยู เอ็ม ซี นี่ฮอตแน่ ๆ เลยค่ะโค้ชเช
คุณวิเศษบอกว่านี่เป็นเทปนะไม่ใช่เทปนะนี่สดนะครับสดแบบสดจากไร่เลยนะคุณวิเศษครับเอา อ่ามาดูบนเวทีนะฮะ มุมแดงครับมุมแดงธนูอินธนูอินนี่มาเข้าเวรแทนนะครับน้ำเงินนี่เบคเรลส์เบคเรลส์นี่ขวาล่างไปก่อนนะ เดินเข้าหาครับ พยายามหาช่วงหาจังหวะนะฮะในการที่จะออกอาวุธเข้าสู่คู่ต่อสู้นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์กันอีกครั้งนะฮะสำหรับ ผู้ที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับตอนนี้มีน้องที่ต้องการโลหิตด่วนนะครับตอนนี้มีน้องที่ต้องการโลหิตด่วนสำหรับท่านที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ ก็ที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีสามารถเข้าไปแจ้งขอบริจาคเลือดได้เลยนะครับที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีแจ้งบริจาคในชื่อของกฤติเดชแสงระวีกฤติเดชแสงระวีนะครับเป็นกลุ่มไหนก็ได้ครับน้องเขาต้องการแค่นำโลหิตเนี่ยไปแลกเปลี่ยนกับธนาคารโลหิตนั่นเองนะฮะหรือสามารถที่จะสอบถามที่คุณพ่อของน้องได้เลยครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง สาม ศูนย์ หก เก้า ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก หก หนึ่ง สาม ศูนย์ หก เก้า ห้า ศูนย์ นะครับเราเชื่อว่าคนไทยย่อมไม่ทิ้งกันอยู่แล้วครับผม
วันนี้นี่ธนูอินแจ็คกี้มวยไทยมาเข้าเวรแทนนะคะ มีพี่เลี้ยงและเทรนเนอร์เป็นพันตรีแจ็คกี้มวยไทย นักมวยยังเก๋าค่ะจากดีเอ่อจากค่ายแจ็คกี้มวยไทยค่ะโค้ชเช
เอาละแม่มายกแรงนี้ก็เปิดใส่เลยเช่นเดียวกันนะฮะ เกียร์หนึ่งเกียร์สองไม่ต้องเข้านะเข้าเกียร์สามสี่ไปเลยทีเดียว เจาะยางไปครับต่อยมาไม่โดน เดินเข้าหากับแบคคริส ธนูอินมาแทนครับธนูอินมาเข้าเวรแทนแต่ต้องมาดูว่าสามารถที่จะฝากฝีไม้ลายมือได้หรือเปล่าเข้าไปมาซ้ายขวานะครับมาซ้ายตามด้วยแข้งขวาเอาเตะเจาะยางขึ้นมาเหมือนกันตามด้วยหมัดขวาตรงเจาะยางขึ้นมาเจอหมัดหนึ่งสองขึ้นไปตามด้วยเข่าซ้ายครับ โดนรัดไว้จังหวะนี้กรรมการต้องเข้ามาแยกกรรมการธนพลล่ำสุนิการเข้าสู่ช่วงปลายนะของยกที่หนึ่ง เดินเข้าหาครับ แต่ลูกนี้ไม่โดนทั้งคู่นะฮะเอาหมดยกพักกันแป๊บหนึ่ง
End of round one.
เรียกได้ว่าเร่งเครื่องตั้งแต่แรกเลยทีเดียวน้ำมันคงเติมมาเต็มในช่วงนี้น้ำมันลดนะครับ น้ำมันลดหนึ่งบาท แต่หลายปั๊มอาจจะปิดไปก่อน <laughs> เอาเรามาลุยกันต่อนะฮะ เดินเข้าหาครับ หมัดซ้ายครับตามด้วยแข้งซ้ายแบคคริส ตามด้วยเข่าซ้ายแบคคริสสวนมาเหมือนกันแต่ไม่โดนฮะเข้าไปเจอหมัดซ้าย เจาะยางเราเจอหมัดขวาเหมือนกันหมัดขวาจากธนูอินหมัดซ้ายขวาแล้วตามด้วยเตะเจาะยางจากแบคคริส ธนูอินพยายามจะเข้ามาโต้ เข่าซ้ายเข่าซ้ายแล้วผลักออกไป หมัดซ้ายครับกรรมการเข้ามาห้ามไว้ก่อนอ่ะน้องเอ็มครับ
สำหรับมวยคู่นี้กรรมการชื่อนายธนพลลำสุนีการนะครับ สำหรับนายธนูอินนั้น มีการชกมาแล้วทั้งหมด สอง สิบสี่ ครั้งนะครับ ชนะ สิบ ครั้ง แพ้ สี่ ครั้งนะครับ ส่วน สอง ครั้งล่าสุดชนะ ที เค โอ ยกที่ สอง ซียา ดับเบิล เอ็ม ซี สมุยณเวทีมวยเพชรบัญชาแห่งนี้ครับ และแพ้คะแนนให้กับชาชันยอดยุทธมวยไทยณเวทีมวยสมุยอินเตอร์นะครับ ส่วนฝั่งน้ำเงินนะครับ นายเบกิส อยู่ฝั่ง อยู่ประเทศตุรกีนะครับ มีส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะครับ
โอ้เจอหมัดขวาตรงเข้าไปเรียบร้อยครับแม่น้องเอ็มยังพูดไม่ทันจบเลยฮะ เร็วเหลือเกินครับแบบนี้เร็วทุกคู่แบบนี้เลยครับโอ้โห
ใช่ครับ
กรรมการยุติการชกครับ
โอ้โห คู่นี้นี่ยังไม่ทันพ้นยกสองเลยนะคะ นี่สามคู่ยังไม่ผ่านยกสามสักคู่หนึ่งเลย โอ้มันอาถรรพ์อะไรกันคะเนี่ย
And the winner is